ยินดีประการเดียวแหละ ครั้นไปถึงประตูเมืองหลวง ขุนนางผู้ใหญ่ผู้น้อยก็ออกมารับต่างโต๊ะ และขณะนั้น ลิยู จะด้วยฟ้าบันดาล หรือกรรมของต่างโต๊ะ ดลให้เกิดเหตุ ประการใดก็มิทราบได้ แต่ทราบอยู่ว่าลิยูน่ะป่วยอยู่ ก็ไม่ได้มารับต่างโต๊ะ นี่ลิยูนี่ เป็นมันสมองสำคัญ ก็เผอิญให้ป่วยไปซะอย่างนั้นแหละไม่ได้มารับ มีแต่คุณนางผู้ใหญ่ผู้น้อยมารับต่างโต๊ะต่างโต๊ะก็เข้าไปยังที่อยู่ของตน ฝ่าย ลิเฟงเซียนโป พอบุตรสุดที่รัก ซึ่งทรยศเนี่ย ก็ทำเป็นปกติ เข้ามาเยี่ยมเยือนท่านพ่อ คำนับ ต่างโต๊ะนั้นก็พูดว่า ลิโป้เอ๋ย ถ้าเราได้ราชสมบัติ เราจะให้ท่านเป็นใหญ่ คุมทหารทั้งปวง ลิโป้ได้ฟังดังนั้น ก็เก็บ กดความแค้นไว้แต่ข้างใน แสร้งกระทำเป็นยินดีคำนับรับคำนั้นแล้วก็เจรจาด้วยดีกับต่างโต๊ะอยู่เป็นครู่หนึ่ง พอสมควรแก่เวลาแล้วก็ลาไป ด้วยใจริโป้น่ะมิปรารถนาจะอยู่ใกล้ต่างโต๊ะเลยแม้แต่น้อยแต่ก็ต้องแสร้งกระทำการนี้ เพื่อคอยเวลาอันเหมาะสม ครั้นวันนั้นเวลาค่ำเดือนหงาย เด็กๆลูกชาวบ้าน ประมาณ ยี่สิบสามสิบ คน ชวนกันมาเล่นอยู่หน้าบ้านต่างโต๊ะเนี่ย นี่ขณะนี้เป็นขณะที่ต่างโต๊ะมาอยู่ในเมืองหลวงแล้ว เด็กๆเหล่านั้น ร้องรำทำเพลงเป็นใจความว่า หญ้าเหล่านี้มีใบเขียวสดชุ่มอยู่ เห็นไม่ช้า ประมาณเก้าวันสิบวันก็จะตาย เอ๊ะต่างโต๊ะได้ฟังเด็ก ร้องรำทำเพลงเล่นอยู่นั่นน่ะ ได้ฟังน่ะเหมือนเหมือนดังเสียงร้องไห้อะ นี่อัศจรรย์มันเกิดขึ้น ลางร้ายบอกเป็นระยะระยะ ผู้ที่จะ ถึงจุดจบของชีวิตแล้วเนี่ย ท่านว่าจะมีรางต่างๆมาเกิดให้ประจักษ์ดังนี้เป็นระยะระยะ เด็กร้องเพลงก็ได้ยินเป็นเด็กร้องไห้ ต่างโต๊ะน่ะคิดประหลาดใจอยู่เหมือนกัน และในขณะนี้มีผู้ที่ใกล้ชิดอยู่ก็คือลิซกลิซก ต่างโต๊ะก็ ให้หาตัวลิซกมาแล้วก็ถามว่า ซึ่งเด็กร้องรำทำเพลงเล่นเป็นเสียงร้องไห้ดังนี้ ท่านเห็นว่าดีร้ายประการใด ลิซกก็ตอบว่า ซึ่งเด็กมันร้องรำทำเพลงอย่างนี้ ความจริงนั้นเป็นสุพนิมิตของท่านใหญ่หลวง เพราะ แซ่เล่าจะสาบสูญ เนี่ย แซ่ ตังจะรุ่งเรืองสืบไป นี่ เห็นไหมปัญญาริศกนี่ ยอดเยี่ยมทีเดียว ตอบชี้แจงรางนิมิตซะอย่างนี้ คือสุดแท้จะพิจารณาเอาให้ดี พูดให้ดี แต่จะเป็นดีหรือเป็นไม่ดีมันอีกเรื่องหนึ่งละ ลิซกก็พูดให้ดีซะอย่างนี้ แซ่เล่า ก็ หมายความว่าเฮียนเต้ แซ่เล่าจะสาบสูญ แซ่ตั้งก็ตังจังหญิงโต๊ะนี่ไง จะรุ่งเรือง ตังโต๊ะได้ฟังก็ยินดีนัก ครั้น รุ่งเช้า แต่งตัวแล้วก็ขึ้นรถจะเข้าไปในพระราชวัง ก็คือต้องมีกระบวนแห่แหนของเขาดังเช่นเคยอีกแหละ ครั้นมาถึงกลางทาง ก็ได้มาพบเต่าหยินผู้หนึ่ง นี่เรียกว่าเป็นนักบวชนิกายหนึ่งเอาว่างั้นเถอะเรียกว่าเต่าหยินเนี่ยเอา ซึ่งบางแห่งบางที่อาจจะแปลความหมายว่าเป็นผู้วิเศษเป็นฤาษีก็ตามเถอะเอา เต่าหยินผู้นี้ใส่เสื้อเขียว สวมหมวกขาว มือถือไม้รวก เอาผ้านางเอี่ยว ยาวประมาณแปดศอก ผูกทำธง มีอักษรอยู่ต้นธงตัวหนึ่งว่าเข่า ปลายธง ก็มีอักษรตัวหนึ่งว่าเข่า แต่นี้อักษรจีนเนี่ยมีความลึกซึ้งมาก ถ้าเอาอักษรสองตัวมาผสมกันเนี่ย ก็จะเรียกว่าลี่ แปลภาษาไทยว่าแซ่ลี ผ้าขาวนั้น ภาษาจีนเรียกว่าโป้ นี่ไง ที่โต้หยินทำปริศนาดังเนี้ย มันก็บอกตรงตัวเลยว่าลีโป้ หรือลิโป้อะ ออกชื่อลิโป้ให้เห็นอย่างเนี้ย อันนี้เหมือนจะเป็นการบอก ให้รู้ ว่าลิโป้จะเป็นผู้ฆ่าตังโต๊ะ แต่ตังโต๊ะก็มิได้รู้ในปริศนา แต่ก็มีความสงสัย ก็ถามลิซกสิ ตังโต๊ะสงสัยในเรื่องโตหยินแล้วก็ธงอันนั้นน่ะก็ถามลิซกว่า ซึ่งโตหยินทำดังเนี้ย ท่านยังเห็นประการใด ลิซกนั้น ตนเป็นบุคคลสำคัญในแผนการกลอุบายลูกโซ่นี้อยู่ด้วยก็ย่อมแน่นอนละ มองปราดเดียวก็ รู้แจ้งในปริศนาที่โตหยินกระทำนั้นเป็นอย่างดีเลยอะลิโป้อะ ลิซกรู้เต็มอกทีเดียว แต่ก็ด้วยปัญญาลิซกอีกแหละ ลิซกก็อุบายบอกตั๋งโต๊ะว่าที่โตหยินทำทางนี้เพราะเสียจริต ก็จะถือเอาว่าดีว่าร้ายนี่ไม่ได้ แล้วลิซกให้ทหารขับ โตหยินนั้นไปให้พ้นทาง ขบวนของท่านตังจังยิงโต๊ะ ผู้จะได้เสวยราชสมบัติเนี่ย ก็เคลื่อนขบวนต่อไปถึงประตูวัง ลิซกก็อุบาย ให้ตั๋งโต๊ะ ห้ามทหารทั้งปวงไว้แต่ข้างนอกก่อน นี่ตามธรรมเนียมเขามีอยู่ลิซกก็เข้าไปกราบทูลกราบเรียนน่ะ แล้วลิซก ก็นำรถตั๋งโต๊ะเข้าไปใน เข้าไปยังลับแลที่เฝ้า ตั๋งโต๊ะพอเข้าไปถึงที่เฝ้านั้น ได้เห็นขุนนางอยู่ในที่นั้น แต่ว่าขุนนางเหล่านั้นน่ะ ถือกระบี่อยู่ทุกคน ตั๋งโต๊ะก็ตกใจ ถามลิซกว่าเหตุใด ขุนนางเหล่านี้ จึงถือกระบี่อยู่ชะนี้ มาบัดนี้ ถึงที่แล้ว ลิซกมิได้ตอบประการใด เร่งให้ชักรถเข้าไปยังที่เสด็จออก อ้องอุ่นได้เห็นดังนั้น คือว่าตั๋งโต๊ะเข้ามาแต่ผู้เดียวณที่ที่เสด็จออก พระยาราชสิงห์ร้าย ซึ่งเคยเต็มไปด้วยเขี้ยวเล็บ บัดนี้ โดดเดี่ยวอยู่ชะนี้แล้วเนี่ย อ้องอุ่นเห็นได้ทีดังนั้นแล้วนี่ก็ ออกมาร้องประกาศเลยทีเดียวว่า ไอ้ศัตรูราชสมบัติมาถึงแล้วเป็นไฉนทหารเราจึงไม่ได้ลงมือเรา อ้องอุ่นร้องประกาศทีนี้ ทหารที่ซุ่มอยู่ในที่นั้นได้ยินเสียงอ้องอุ่นร้องดังนั้น ก็พากันออกมารุมเอาทวนแทงตั๋งโต๊ะ แต่อย่างไรก็ตามเถอะ ตั๋งโต๊ะก็ยอดทหารอยู่ ตั๋งโต๊ะก็หลบเป็นพลวันอยู่ในรถนั่นแหละ แล้วก็ร้องเรียกให้ลิโป้ช่วย ร้องเรียกลิโป้ ลิโป้นั้น พร้อมอยู่แล้ว ที่จะเป็นผู้ลงดาบสุดท้ายอ่ะ แต่ไม่ใช่ดาบหรอกมันเป็นทวน ลิโป้ก็ก้าวออกมาพังงาดทีเดียว แล้วก็ตอบคำว่า ตัวเป็นศัตรูราชสมบัติ เป็นไฉนมาร้องให้กูช่วยเรา แล้วตั๋งโต๊ะก็ทวน แล้วลิโป้ลิโป้ก็ทวนแทงตั๋งโต๊ะถูกที่ซอกคอ ตกลงไปจากรถ ถึงแก่ความตาย และในขณะนั้นลิซก ต้องเรียกว่าเป็นผู้ใกล้ชิดคนสุดท้ายเนี่ย ก็ปราดเข้าไปตัดศีรษะตั๋งโต๊ะทันทีเลยทีเดียว เมื่อลิโป้แทงแล้วนะลิซกก็ปราดเข้าไปตัดศีรษะตั๋งโต๊ะแล้วก็ร้องประกาศว่า ทีนี้ศัตรูราชสมบัติตายแล้ว แผ่นดินจะเป็นสุข และขุนนางผู้ใหญ่ผู้น้อยทั้งปวงในที่นั้น ต่างก็มีความยินดียิ่งนัก ลิโป้ก็ร้องว่า ซึ่งตั๋งโต๊ะกระทำการหยาบช้าทั้งนี้ เพราะ ฟังคำลิยู ผู้ใดจะอาสาไปจับตัวลิยูมาได้บ้างเรา ลิซกลิซก ผู้ดำเนินแผนขั้นสุดท้าย ติดตามมาโดยตลอดถึงบัดนี้ลิซกก็รับอาสาทีเดียว ที่จะไปจับตัวลิยูกับบุตรภรรยาพรรคพวกพี่น้องมาให้สิ้น ลิซกก็ไปจับมาหมด อองอุ่นก็เอาตัวบุตรภรรยาสมัครพรรคพวกของลิยูไปฆ่า แล้วก็สั่งให้เอาศพตั๋งโต๊ะเนี่ยไปตระเวนรอบเมือง ตระเวนรอบเมืองแล้ว ก็มาประจานไว้ที่ทางสามแพร่ง ให้ทหารยืนยามอยู่รักษา และผู้รักษานั้น ก็จึง ฟันชุดเข้า แล้วก็เอายัดใส่ลงไปที่สะดือ ของเจ้าตังจังยิงโต๊ะ ผู้มีรูปร่างสูงใหญ่อ้วนพี เมื่อตายลงไปแล้วชะเนี้ย มันก็จะเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีละเจ้าน้ำมันทั้งหลายแหล่นั่นน่ะ ฟันชุดยัดใส่ลงไปที่สะดือ แล้วก็เพลิงจุด ให้แสงสว่าง ตามต่างตะเกียงประจานไว้อย่างนั้น และบัดนี้ก็มาถึงราวอาณาประชาราษฎรในเมืองหลวงละ ต่างก็มีใจเจ็บแค้นต่างโต๊ะกันมากต่อมากเป็นยิ่งนัก ก็ต้องย้อนนึกไปยังเมืองลกเอียงสิ บุคคลเหล่านี้ถูกเกณฑ์ถูกกวาดถูกต้อนชนิดเอาไฟจุดไล่ตูดจากลกเอียงมาสู่เตียงหันเนี่ย ด้วยความทุกข์ยากลำบากแค่ไหน ราวทหารของต่างโต๊ะกระทำไว้กับคนเหล่านี้อย่างไร และบุคคลเหล่านี้มาถึงเมืองเตียงหันอันรกร้างแล้วต้องสร้างเมืองใหม่ขึ้นมาเนี่ย มันทุกข์ยากลำบากปานใดด้วยใครกันเล่า บัดนี้ ตัวมีโอกาสแล้ว ที่จะได้ระบายความเจ็บแค้นแน่นอยู่ในใจกันออกมาให้หมดเสียที ที่ดีปากที่ดีปาก ก็มาด่าว่าที่ศพตั๋งโต๊ะนั่นแหละ ซึ่งตอนนี้ ตั๋งโต๊ะไม่ได้โต้มิได้เถียงกับผู้ใดใครทั้งสิ้น แม้แต่ชุดที่ทหารฟันแล้วก็ยัดใส่ลงไปในสะดือจุดเป็นเพลิงให้แสงสว่างอยู่นั้น ก็ไม่ได้เกิดความเจ็บปวดรวดร้าวละ เอา ใครจะทำอย่างไรกันบ้างล่ะ ที่ดีปากก็ปากด่า อ่า บ้างก็กล้าหน่อย เข้ามาเอามือ ชี้ไปที่หัว บ้างก็ชกไปที่หัว บ้างก็ เห็นว่าจะใช้มือเนี่ยไม่สะใจก็ใช้เท้า ถีบบ้างเตะบ้างเหยียบบ้าง ผู้คนนับจำนวนมิถ้วนนั้น กระทำกันเช่นนั้น จนกระทั่งในที่สุด ศพ ท่านตังจังยิงโต๊ะผู้ยิ่งใหญ่ ในอำนาจทุกประการ ก็แหลกละเอียดเปื่อยไปสิ้น จากสามก๊ก ฉบับวณิพกของยาขอบ ท่านกล่าวความตอนนี้ตรงนี้ไว้ดังนี้ นี่ไงล่ะ ชีวิตของคนใหญ่คนโต ที่ยามเสวยอำนาจอยู่นั้น พยักหน้านิดเดียว ศีรษะของคนทั้งหลายก็ขาดหวือหวือออกไปจากร่าง นี่แหละ ชีวิตของคนโตคนใหญ่ ที่ในยามมีบุญหนักศักย์ใหญ่จะบงการเอาสิ่งใดก็ได้ ไม่มีเสระที่จะไม่ได้ และในตาก็จะ พบแต่ที่คนทั้งหลายหมอบราบคาบแก้วก็มาหา หูก็จะได้ยินได้ฟังระงมไปแต่เสียงที่สรรเสริญปรีชาบารมี นี่แหละมนุษย์เราเหวย อย่ามัวหลับไหลไปเลยว่ากรรมชั่ว ที่ตัวสร้างขึ้นไว้นั้น จะปราศจากเสียซึ่งการตอบแทน ตังโตรวยบุญหนัก เมื่อยามเสวยบุญเชิดชูแต่งตั้ง ญาติร่วมแซ่ร่วมสกุล เป็นคนใหญ่คนโตหมดทั้งโคตร คือจะทำอย่างไรท่านก็ทำของท่านได้ ช่วยให้บรรดาข้าสนิทชิดชายมีหน้ามีตาเจริญในยศศักดิ์อัครฐานร่ำรวยด้วยราบสักการะใดๆไม่มีใครกล้าขัดคอ จนชั้นนิวาสสถานซึ่งความจริงน่ะก็แสนจะโออาโอราริกอยู่แล้ว เมื่อดูว่ามันยังมีอะไรอะไรไม่ค่อยถูกใจ ก็กะเกณฑ์ผู้คนขนเงินทองในท้องพระคลังไปสร้างบ้านสร้างเมืองของตนเองสมัยเลย เอาให้สุขเกษมเปรมปรีอย่างไรก็ได้ และ ทำได้ทั้งนั้น ในบัดนี้ เรามาดูกันดิ ว่า ตัวท่านตังโต๊ะก็ดี และพวก บรรดาพวกพ้องร่วมโคตรร่วมตระกูลทั้งปวง ครั้งหนึ่ง เคยเคลื่อนคล้อยชื่นชมในราชสักการะต่างๆนานาประการ โดยมิได้เป็นธรรมจากตั๋งโต๊ะก็ดี บุคคลเหล่านี้ ก็ได้รับการตอบแทนกันอย่างสาสมไปตามๆกัน ลิยู และพวก ก็ถูกลากคอมา ตัดคอจนหมดสิ้น ทีนี้คนอื่นๆเราเป็นอย่างไรบ้าง พวกร่วมแซ่ที่ ล้วนแต่ได้เป็นขุนนางวางน้ำ เด่นยศกระเดื่องศักดิ์เป็นที่นอบน้อมคนทั้งหลาย ได้รับการเทิดทูนกันเสียยิ่งกว่าตระกูลเจ้านายนั้น ยังบริบูรณ์พูนสุขอยู่ ข้อโกงคอแข็งเป็นสง่าอยู่ได้ตามเดิมอย่างนั้นหรือ อ๋อหามิได้เลย ท่านพวกผู้ดีรุ่นใหม่เหล่านี้ ซึ่งกำลังเพลิดเพลินเจริญใจคอยข่าวดีอยู่ณที่ นครใหม่ ของท่านตั๋งจังหยิ่งโตะน่ะ ต่างก็กระยิมกันอยู่ว่า เมื่อไรตั๋งโตะจะได้ขึ้นนั่งเมือง เมื่อนั้นแหละพวกตนก็จะได้ขยับยศขยื่นตำแหน่งให้สูงขึ้นไปอีก นั่น เช้าวันหนึ่ง บรรดาชาวเมืองใหม่ทั้งหลายเหล่านี้ ก็ต้องประจนกับราวทหารจำนวนสามหมื่น ที่ไปจากเมืองหลวงเมืองเตียงหัน โดยมีเจ้าอัศวินหัวสิง ลิเฟงเซียนโป เป็นผู้นำหน้าขบวนไป พวกคนมีหน้ามีตาแห่งนครใหม่ก็ถูกกวาดมาเกลี้ยง และลิโป้ ก็ได้กันแม่จักจั่นน้อยเตียวเซียน ในฐานะที่เป็นแม่ยอดสวัสดิ์แห่งตนออกไว้ก่อนเป็นคนแรก ชุดต่อไป ลิโป้ก็คัดเอาเรา นางงามทั้งปวงที่ตั๋งโต๊ะกวาดต้อนมาแปดร้อยคนน่ะ ปล่อยเป็นอิสระ กลับคืนบ้านเดิม รุ่นต่อไปก็เหลือแต่พวกข้าทาสชั้นเร็ว ชนิดที่เขากะเกณฑ์เอาตัวมาใช้ต่างวัวต่างควาย ซึ่งไม่ได้มีส่วนได้สิ่งหนึ่งสิ่งใดจากประกายบุญของพวกแซ่ตั้งนี่หรอก พวกนี้ก็ถูกปล่อยอิสระเหมือนกัน ทีนี้ นอกจากคนเหล่านี้ที่กล่าวมาแล้วนี่สิ ก็เหลือแต่พวกที่ เมื่อตั๋งโต๊ะมีบุญ ก็พลอยได้เกาะอาศัยใบบุญตั๋งโต๊ะใหญ่โต เป็นสุขเพลิดเพลินเจริญใจไปด้วยเป็นยิ่งนัก เพราะฉะนั้นคนพวกนี้แหละ คนพวกนี้แหละ ก็ต้องเป็นผู้ ร่วมการใช้หนี้แห่งความสุขความเจริญ ต้องใช้หนี้กรรมที่ตนกระทำไว้ ซึ่งครั้งหนึ่งตนได้กลืนมันเข้าไปอย่างยิ้มแย้ม อันเนื่องจากความไม่เป็นธรรม บัดนี้ ต้องถูกเค้นให้คายออกมา ด้วยความ สุดที่จะกล่าวได้ จะมีคำใดล่ะ แต่ผู้ที่น่าสงสารที่สุดนั้นเห็นจะได้แก่แม่เฒ่าอายุเก้าสิบปีเศษ ซึ่งเป็นท่านแม่ของท่านตังจังยิงผู้ยิ่งใหญ่นั่นเอง ท่านผู้เฒ่าผู้นี้ ความจริงแล้ว ท่านไม่ได้ปรากฏว่ากระทำผิดสิ่งใดในส่วนที่เป็นตัว ของตนเองหรอก แต่ในฐานะที่เป็นแม่ ผู้ให้กำเนิดแก่ลูกทรรักใจบาปหยาบช้าฆ่าฟันผู้คน ทำลายบ้านเมือง เพียงแต่เพื่อเส้นความมักใหญ่ใฝ่สูงอยู่เป็นนิจเท่านั้น ที่ทำให้แม่เฒ่า ต้องพลอยเสวยความตายอย่างน่าอเนจอนาถ ร่วมไปกับลูกชายด้วย แม่เฒ่าผู้ชรา เมื่อเนื้อเต้นเขม่นกายก็ได้เตือนลูก ให้ยั้งสติสำนึก ได้บ้าง แม่เฒ่า หาได้รับเว้นจากการถูก ตัดหัวไม่ แม่เฒ่าอายุเก้าสิบปี ในฐานะเป็นผู้ให้กำเนิดแก่ลูกทรรักเนี่ย ก็กลายเป็นผีหัวขาดไปด้วย ทั้งที่ความจริงถ้าจะปล่อยทิ้งไว้เช่นนั้นไม่ช้าหรอก แกก็จะต้อง เอ่อ เข้าโรงไปเองแหละ ลิโป้ ผู้เป็นนายเพชฌฆาตใหญ่ แม้จะมีเพชฌฆาตรองๆช่วยกันอีกจำนวนสามหมื่นคนนั้น ก็ไม่อาจจะปฏิบัติงาน แยกหัวกับตัวมนุษย์เหล่านี้ให้ลุล่วงไปโดยเร็วได้ การฆ่ากันอย่าง ไม่รู้จะใช้คำใดมากล่าวในที่นี้ได้ ฆ่ากันอย่างไม่ต้องรู้กันแล้ว ไหนจะพวก ร่วมแซ่ร่วมสกุลแท้ๆไหนจะพวกแซ่อื่น เจ้าพวก พี่นอกพี่เทาก้มกรานกราบไหว้เข้ามา ใช้ลิ้น แลบเรียเอาเกียรติยศเกียรติศักดิ์ตนเนี่ย นี่พวกนึง แล้วก็ยังพวกข้าทาสบริวารที่เคยอิ่มหนำในอำนาจของเจ้าขุนมูลนาย สองจำพวกดังที่กล่าวข้างต้นแล้วเนี่ยมันก็เป็นงานหนักของเพชฌฆาตจำนวนหมื่นที่ต้องทำงานเป็นตัวเป็นเกลียวไปทีเดียว ตั้งแต่เช้าจนเย็นทีเดียว จึงในยามย่ำสายัน ซึ่งแต่ไหนแต่ไรมา เมืองใหม่ มหานิเวศ อันเป็นเมืองวิเศษ ของตังจังหญิงโต ที่จะมีแต่เสียงมโหรีขับกล่อมครึ้มมาจาก ต่างๆเคหาสน์ของคนใหญ่คนโตนั้นน่ะ บัดนี้ ค่ำวันนี้ แทนเสียงค่ำเช้าเฝ้าสีซอ อันเป็นสัญญาณว่าผู้มีบุญทั้งหลาย กำลังกินเหล้าคราวนารี ก็กลับมีแต่เสียง หอนอันโหยหวนคร่ำครวญของประดาสุนัข ที่ปราศจากนาย นครใหม่ ซึ่งท่านอัครอำมาตย์ผู้เผด็จการ ตังจังหยิ่งโต๊ะ ทุ่มเทความหยาบช้าสารพัดลงไป เพื่อจะทำให้เป็นเมืองสวรรค์และเมืองแก้วนั้น แต่ผล อันเกิดจากความหยาบช้าสาหัสอันเป็นทุนรอนที่ทุ่มเทลงไปนั่นเอง ในที่สุด เมืองสวรรค์ เมืองใหม่ ที่สรรสร้างขึ้นด้วยอำนาจและน้ำตาในเมืองมนุษย์เนี่ย ก็กลายเป็นเมืองแห่งโลหิตและน้ำตา นี่แหละ นี่แหละ ชาวเราเอ๋ย จงช่วยกันพินิจ ในกฎอันเที่ยงแท้ของธรรมชาติ พฤกษพันธุ์ชั่ว เมื่อได้ปลูกมันขึ้นแล้ว ก็ย่อมไม่เกิดผลเป็นอย่างอื่น นอกจากผลอันชั่ว เช่นเดียวกับกรรมทั้งหลาย จะดีหรือชั่ว ก็สุดแต่สิ่งที่เราปลูกมันลงไป ในชีวิตของเรานี่เองแหละ เรามาฟังตั๋งโต๊ะในตอนนี้ ฟังกันในแบบชี้กรรมกันลงไปให้มันชัดแจ้ง ความสุดท้าย ที่ยาขอบท่านเขียนไว้ มีดังนี้ ผลกล้วย ฆ่าต้นกล้วย ขุยไผ่และดอกอ้อ ก็ฆ่าไม้ไผ่และไม้อ้อ ลาภยศ อันเนื่องแต่กรรมชั่ว ก็ฆ่าคนชั่ว โบราณบัณฑิตว่าไว้ดังนี้ จริงเทียว จากสุภาษิตโบราณ ซึ่งรวบรวมโดยคุณประยงอนันทวงศ์ ท่านว่า คนรุ่นหนึ่งปลูกต้นไม้ คนอีกรุ่น ได้ใช้เงา เอ่อ เรื่องราวของ สามก๊กนี่นะครับ เอาเรามา ว่ากันว่า เป็นว่า ลิโป้ นะครับ บุรุษ หลายพ่อ ก็มีโอกาส ได้สังหารผลาญชีวิต ผู้ที่เขาเรียกว่าพ่อ เป็นคนที่สาม พ่อคนที่สามของเขา นะครับ พ่อคนที่หนึ่ง ก็ต้องกล่าวว่า เผอิญดีตายไปเองเสียก่อน พ่อคนที่สองของลิโป้ ก็ ถูกลิโป้เด็ดหัวมาให้แก่ตังโต๊ะ แล้วลิโป้ก็มาเรียกตังโต๊ะว่าพ่อ นี่ตังโต๊ะเป็นพ่อคนที่สามของลิโป้ ลิโป้ก็เอาทวนแทงสวบเข้าให้เข้าซอกคอ นะครับอันนี้เราจะต้องดูกันนิดหนึ่งว่า ทำไมต้องใช้คนตั้งมากมายแล้วก็ยังสังหารตังโต๊ะไม่ได้ นี่สำคัญอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าจะฆ่ากันได้ง่ายๆความมีฝีมือของตังโต๊ะย่อมแน่นอนต้องมีอยู่ แล้วก็อาจจะใส่เกราะป้องกันตัวประการใดอย่างไร ผู้ที่ไม่มีฝีมือแท้จริงแล้วก็ทำอะไรเขาไม่ได้เหมือนกันแหละ ทีนี้ฝีมือทวนของริโป้นี่นี่แหละเขาจึงต้องวางแผนกัน หนักหนาซับซ้อนหลายประการ ก็แปลว่าตังโต๊ะนี่แหละเป็นผู้เด็ดชีวิต เออขออภัยลิโป้นี่แหละเป็นผู้เด็ดชีวิตตังโต๊ะได้ แต่ผู้ที่ตัดหัวตังโต๊ะจริงๆนั้นน่ะ กลับเป็นลิซกนะครับ พอ ตังโต๊ะถูกแทงตายลิซกก็ปราดเข้าไป เด็ดหัวเลย เอ่อ แล้วศพเขานี่ก็ ถูกประจานอย่างหนักหนา แล้วก็จากสามก๊กฉบับวณิพกของยาขอบสินะครับ ท่านชี้กรรมไว้อย่างชัดแจ้งเลยทีเดียวละ กรรมใดใครก่อละ นะครับ กรรมใดใครทำละ มันเป็นอย่างไรประการใด ความชั่วที่ตนกระทำเข้าไว้เนี่ยมันเป็นอย่างไร เอ่อ จนศพนั้นแหลกละเอียดเปื่อยไป ความจาก สามก๊กฉบับของเจ้าพระยาพระคลังหนนั้น ดำเนินความต่อไปว่าหลังจากที่ ลิโป้จัดการกับตังโต๊ะได้แล้วอ่องอุ่นก็สั่งการต่อไป ให้ลิโป้ลิซก ห้องหูโก ตัวนายสามนายนี่ คุมฐานห้าหมื่น ไปฆ่าพรรคพวกตั๋งโต๊ะ ที่อยู่ณเมืองใหม่ให้สิ้นเชิง ให้ริบทรัพย์สิ่งของทั้งสิ้นทั้งปวงนั้นมา และ ลิฉุยกุยกีเตียวเจหวนเตียว สี่ บุคคลสำคัญของตั๋งโต๊ะ ซึ่งตั๋งโต๊ะให้อยู่รักษาเมืองใหม่นั้นน่ะ ครั้นรู้เนื้อความเขาก็พาฐานสามพัน หนีไปอยู่เมือง เซียงใส ฝ่ายลิโป้ลิซกห้องหูโก ครั้นมาถึงเมืองใหม่ของตั๋งโต๊ะ ลิโป้ ก็เข้าไปเอาตัวนางเตียวเซียนมาไว้ก่อนทีเดียว นี่ จุดสำคัญของลิโป้ที่เขากระทำการเนี้ยถ้าจะว่ากันโดยแท้ ก็ด้วยและเพื่อ แม่นางเตียวเซียนน้อยนี่เท่านั้นแหละ เรียกว่างานก็สำเร็จละ ได้ไปเอาตัวนางเตียวเซียนมาไว้ก่อน แล้วจากนั้นก็ฆ่าบรรดา ญาติพี่น้องสมัครพรรคพวกตั๋งโต๊ะเสียหมดสิ้น แม้แต่ หญิงชราอายุเก้าสิบเศษแล้ว ผู้เป็น มารดาของตั๋งโต๊ะนั่น ก็ถูกฆ่าตายไปด้วย หญิงแปดร้อย ที่ตั๋งโต๊ะเกณฑ์มาเป็นนางบำเรอน่ะ ก็จัดส่งคืน ไปยังบิดามารดาพี่น้องรับเอาไปบ้านใครใครไป แล้วก็เก็บทรัพย์สินสิ่งของของตั๋งโต๊ะขึ้นบรรทุกเกวียนเป็นอันมาก คุมเอาเข้าไปอ้องอุ่นในเมืองหลวง อ้องอุ่นก็ทรัพย์สิ่งของเหล่านั้นแจกจ่ายให้แก่ฐานทั้งปวงที่กระทำการครั้งนี้ และก็ว่าแก่คุณนางผู้ใหญ่ผู้น้อยว่าบัดนี้ ศัตรูราชสมบัติก็ตายแล้ว แผ่นดินจะมีความสุขสืบไป เราจงชวนกันเล่นให้สบายเถิด แล้วก็แต่งโต๊ะมาเรียงขุนนางทั้งปวงเป็นการใหญ่ ในขณะนั้น ก็มีทหารมาบอกแก่อ้องอุ่นว่า มีขุนนางคนหนึ่ง ชื่อซัวหยง มาร้องไห้รักศพตัง